สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปเที่ยวคาเฟ่ใจกลางสวนมะพร้าวที่มีเรือกระด้งให้พายแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนแรกนึกว่าอยู่เวียดนามใช่ไหมคะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ชื่อว่า โอ ทู Coffee and Bistro ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดไร่ขิงกับตลาดน้ำดอนหวายเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะเปิด เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มและหยุดทุกวันอังคารค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะก็จะเป็นร่องสวนมะพร้าวแบบนี้นะคะ
เออเออหมุนไปหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปแรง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 
และนอกจากอาหารเครื่องดื่มจะอร่อยแล้วนะคะ ที่ร้านเขาจะมีกิจกรรมให้พายเรือด้วย ซึ่งวันนี้แพรก็จัดเรือกระด้งออกมาพายเองแบบนี้เลยค่ะ เวลานั่งนะคะ เราจะนั่งอยู่ริมๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราควบคุมและออกแรงพายได้ดีค่ะ หลังจากที่พายเล่นเสร็จจนเหนื่อยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ก็เริ่มลุกจากเรือค่ะ แล้วออกมาหาของกินกัน ซึ่งวันนี้เราก็จัดเมนูจากมะพร้าวมาเยอะมาก สั่งมาทั้งส้มตำในสวนนะคะ ที่เป็นตำมะพร้าวทอด แล้วก็พวกผัดไทย แล้วก็ยำส้มโอ ส่วนพวกเครื่องดื่มกับขนมหวานนะคะ ก็มีเมนูจากมะพร้าวหลายอย่างเลยค่ะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนมาในแก้วแบบนี้ด้วยนะคะ และก่อนจะกลับแพรจัดไอติมกะทิมาตบท้ายเครื่องนี้แน่นแบบ